บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษา นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาค่ะ คุณจตุตาภกาผลค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการนะคะ จากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสุขภาพจิตเด็กวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเด็กเรียนช้าค่ะ ก็เด็กเรียนช้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรียนไม่เก่งเสมอไปค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เลยวันนี้จะมาชวนทำความรู้จักเด็กๆหรือว่าลูกๆของเรากันนะคะว่าเคยสังเกตกันหรือเปล่าเงี้ยค่ะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยทำไมถึงพูดเก่งหรือว่าพูดได้เจื้อยแจ้วมากเลยเงี้ยค่ะพูดได้ตอบได้หรือว่าแก้ปัญหาทำงานต่างๆได้ดีมากเงี้ยค่ะหรือว่าให้การช่วยงานรับผิดชอบหรือว่าอาสาขอทำด้วยเงี้ยค่ะแต่ว่าพอให้กลับไปทำการบ้านหรือว่าเป็นของชั่วโมงการเรียนเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะทำได้ช้าหรือว่าทำไม่ค่อยได้เงี้ยค่ะหรือว่ารวมไปถึงเนี่ยเด็กบางคนก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
เฉยๆขอไม่ทำต่อรองทำนิดนึงได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ ผู้ปกครองบางคนอาจจะเกิดคำถามหรือว่าข้อสงสัยว่าตกลงว่าเด็กเนี่ยเขาทำไม่ได้จริงๆหรือว่าเกิดจากที่เขาขี้เกียจหรือเปล่า นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอาจจะมาชวนให้รู้จักโรคหนึ่งโรคนะคะที่มันเกี่ยวข้องเรื่องของการเรียนค่ะ
ค่ะมันคือเป็นโรคชนิดหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นโรคชนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะเรียกว่าโรคอะไรคะ
ก็คือโรคของการเรียนรู้บกพร่องค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ โรคของการเรียนรู้บกพร่องเนี่ยค่ะเป็นความบกพร่องของการทำงานของสมองค่ะ ซึ่งเป็นภาวะที่เด็กๆเราอะค่ะก็จะมีความสามารถด้านการเรียนที่ต่ำกว่าความสามารถของเด็กในวัยเดียวกันค่อนข้างมาก ค่ะอย่างเช่นทักษะเรื่องของการเขียนการอ่านหรือว่าการคำนวณค่ะ
ค่ะ
ค่ะความสามารถพวกนี้ค่ะก็จะเกิดจากการเรียนล่าช้าของเด็กๆเองไม่ได้เกิดจากภาวะอื่นๆหรือว่าปัจจัยอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นปัจจัยเรื่องของการเรียนการสอนที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าการขาดโอกาสทางการเรียนเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นปัญหาเรื่องของการที่เด็กๆมีความด้อยในบางเรื่องอย่างเช่นการมองไม่เห็นการไม่ได้ยินเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้เกิดจากปัจจัยในพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆความสามารถในด้านการเรียนที่ต่ำเนี่ยค่ะก็อาจจะเกิดในหลายๆด้านผสมกันได้หรือว่าอาจจะเกิดแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าบางทีเด็กๆสามารถทำได้ทุกอย่างแต่ว่าด้านการเรียนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนเรียนไม่ทันเพื่อนหรือว่าเรียนได้ช้าเรียนรู้ได้ช้า
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเป็นโรค
ค่ะใช่ค่ะเป็นโรคอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโรคเนี้ยค่ะก็จริงๆ ถ้าเด็กๆที่มีอาการที่เด็กๆแต่ละคนนะคะก็จะมีอาการที่แสดงออกมาแตกต่างกันค่ะบางคนก็อาจจะสังเกตได้ค่อนข้างเร็วค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยดูผิดปกติตั้งแต่เด็กๆหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนกับจะเรียนทันในกับเพื่อนวัยเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อคุณครูเขาลองวัดผลทางการเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าเด็กๆกลุ่มเนี้ยค่ะเขาก็จะทำได้น้อยกว่าเพื่อนๆเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆโรคเนี้ยค่ะส่วนใหญ่ มักจะส่วนที่เจอเร็วอะค่ะมักจะเกิดเจอพร้อมกับโรคอื่นๆมากกว่าอย่างเช่นเด็กๆสมาธิสั้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมาตรวจแล้วปรากฏว่าอ๋อเป็นโรคนี้ร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเด็กที่ดูวิตกกังวลมากกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอในโรคนี้ร่วมด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองสังเกตได้เนี่ยก็พามาพบแพทย์
ใช่ค่ะก็ถ้าเจอได้เร็วก็จะได้รับการดูแลได้เร็วมากขึ้นเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งลักษณะของเด็กเด็กกลุ่มโรคนี้ค่ะก็จะมีหลักๆอยู่3ด้านค่ะด้านแรกก็คือเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับการอ่านค่ะ
ค่ะ
ปัญหาการอ่านเนี่ยค่ะเด็กๆก็จะอ่านได้ต่ำกว่าคนอื่นๆในชั้นเรียนเนาะค่ะก็อาการก็จะมีตั้งแต่หลีกเลี่ยงการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหงุดหงิดหรือว่ากังวลไม่สบายใจเวลาที่จะต้องได้อ่านหนังสือเนื้อหายาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มั่นใจในการออกเสียงออกเสียงอ้อมแอมอยู่ในลำคออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการอ่านที่ช้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอ่านตกหล่นอ่านข้ามคำสะกดทีละตัวหรือว่า เอ๊ะอยู่แบบประถมปลายแล้วแต่ว่ายังสะกดคำไม่ค่อยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ความรุนแรงของเด็กแต่ละคนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ ส่วนอีกด้านนึงด้านที่2อะค่ะก็จะเป็นเรื่องของปัญหาการเขียนค่ะปัญหาการเขียนเนี่ยเด็กๆก็ จะเหมือนกันเลยอาจจะหลีกเลี่ยงการเขียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขียนแล้วลบบ่อยๆดูไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขียนวนไปวนมาเขียนไม่ถูกต้องตามคำที่ควรจะต้องเขียนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในเด็กโตบางทีเราก็จะเจอว่าเขียนเป็นประโยคได้เหมือนกันแต่มักจะเขียนเป็นประโยคสั้นๆเขียนแล้วก็เขียนเป็นประโยคได้แต่อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอได้หลายๆรูปแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนของอีกปัญหาหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของปัญหาการคำนวณนะคะเด็กๆก็จะมีปัญหาเรื่องการคำนวณหรือว่าคณิตศาสตร์เนี่ยช้ากว่าเด็กคนอื่นๆเหมือนกันอย่างเช่นคิดเลขได้ช้าไม่เข้าใจเรื่องของแนวคิดพื้นฐานเลยอย่างเช่นบวกไม่เข้าใจลบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะตีโจทย์ไม่ได้หรือว่าบางคนก็อาจจะสับสนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เงี้ยค่ะสับสนตัวเลขยังจำเลข6เลข9สลับกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเนาะหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องของอื่นๆที่เกี่ยวกับการคำนวณด้วยอย่างเช่นเรื่องของการนับเวลาเรื่องของการนับเงินทอนเงินการชั่งตวงวัดอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆก็จะมีอาการอยู่3ด้านนี้ซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะบกพร่องเพียงด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าอาจจะบกพร่องในบางด้านผสมกันได้ค่ะ
ค่ะแล้วมีลักษณะอื่นอีกไหมคะที่จะพบในเด็กโรคนี้
ค่ะในกลุ่มเด็กนี้ก็อาจจะมีลักษณะอื่นๆถ้าในกลุ่มเด็กที่อาการมีไม่มากเท่าไหร่อาการความรุนแรงไม่มากเนาะก็อาจจะเห็นปัญหา3ด้านเนี้ยค่ะไม่ค่อยชัดเจนแต่เรามักจะเจอว่าเด็กๆอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารค่ะพูดสื่อสารหรือว่าเล่าเรื่องอะค่ะ ไม่ค่อยประติดประต่อกันหรือว่าเล่าเรื่องได้ไม่เข้าใจ อาจจะเล่าเรื่องแล้วก็สลับกลับคำกันไปกลับคำกันมาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเด็กๆบางคนจะหลงทิศได้ง่ายค่ะก็งงทิศทางซ้ายขวาไปทางไหนดีเวลาจะบอกให้ทางไปง่ายๆจริงๆจะต้องตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงจุดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการขับรถอย่างเงี้ยค่ะมองซ้ายมองขวาก็จะมีเรื่องของการบอกความสับสนตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่าที่มักจะเจออีกอันนึงก็อย่างที่บอกตอนแรกค่ะก็คือดูเหมือนจะเป็นเด็กขี้เกียจ
ค่ะ
จะไม่ค่อยอยากส่งการบ้านมีปัญหาเรื่องการส่งงานตลอดคุณครูต้องคอยตามอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าลอกการบ้านเพื่อนเงี้ยค่ะถ้าไม่มีให้ลอกก็ไม่ส่งดีกว่าเงี้ยค่ะหรือว่าหนีไปเลยบางคนก็แบบว่าออกจากชั้นเรียนไม่เรียนละอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอเรื่องของปัญหาพฤติกรรมร่วมด้วยเหมือนกันค่ะ
สักช่วงอายุไหนคะที่จะเจอ
จริงๆถ้าสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการพูดสื่อสารหรือการพูดช้าเนี่ยค่ะจริงๆจะเห็นตั้งแต่ช่วงเด็กที่หลังจากพูดได้ละประมาณ 2-3 ขวบเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าเด็กจะพูดช้ากว่าเด็กคนอื่นหรือมีการพูดตะกุกตะกักหรือว่ามีการพูดกลับคำอย่างเงี้ยค่ะพูดแล้วก็สื่อสารกับเราไม่ค่อยเข้าใจค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะวัดผลจากการเรียนเลยกว่าจะมารู้อีกทีอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอช่วงประถม
ค่ะ
ค่ะที่ เพื่อนๆเรียนมาละเทอมนึงคนนี้ยังอ่านคำไม่ได้เลยนะเข้ามาป.1 ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะเทอมที่2มาอาจจะยังสะกดคำตามเพื่อนไม่ได้เลยยังงงเรื่องของสัญลักษณ์เรื่องของพยัญชนะสระอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอได้หรือถ้ากลุ่มที่บอกไปตอนแรกว่ากลุ่มที่ไม่อาการไม่รุนแรงอะค่ะบางทีก็จะมาเจอตอนที่เริ่มเขียนเป็นประโยคแล้วอย่างช่วงประถมปลายอย่างเงี้ยค่ะพอให้เขียนเนื้อหายาวๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าให้อ่านหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มอิดออดไม่ค่อยอยากทำหรือทำได้น้อยไม่ค่อยไปส่งการบ้านละอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหาพฤติกรรมซะมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการดูแลรักษาเด็กโรคนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะวิธีการดูแลรักษาจริงๆก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบแต่ว่า ในกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ค่ะเราจะไม่มีการรักษาด้วยยาค่ะเพราะว่าการกินยาเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เรียนเก่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการรักษาด้วยยาก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่เด็กๆเนี่ยมีโรคร่วมอื่นๆอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอาจจะเป็นโรคสมาธิสั้นหรอต้องกินยาให้มีสมาธิมากขึ้นเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นโรคของวิตกกังวลต้องกินยานะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่ได้กินเพื่อให้มีปัญหาเรื่องของการบกพร่องทางการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็ หลักๆที่จะต้องดูแลเด็กกลุ่มนี้เลยก็คือเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำแผนการเรียนรายบุคคลค่ะ ก็จะดูว่าเด็กๆเนี่ยควรจะต้องได้รับการฝึกจากความสามารถที่แท้จริงของเด็กๆแล้วถึงจะเพิ่มความยากเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะก็ จริงๆเด็กกลุ่มนี้เขาก็จะอย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาจะใช้วิธีการหลีกเลี่ยงหลีกหนีในการทบทวนบทเรียนหรือว่าทำการบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องแบ่งเวลาให้เด็กๆอย่างชัดเจนแล้วก็ทำสม่ำเสมอไปเลยอย่างเช่น ทุกๆวันตอนหลังทานข้าวเสร็จจะมาฝึก การเรียนกันประมาณ10นาทีอย่างเงี้ยค่ะทุกๆวันเลยก็จะพอเราจัดเวลาทุกๆวันเหมือนกันเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะพอรู้ตัวแล้วว่าอ๋อจะเป็นชั่วโมงความยากลำบากของเราแล้วนะที่จะต้องมาฝึกเพิ่มเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะทนทำได้สักพักหนึ่งค่ะแล้วก็ จริงๆควรจะต้อง สอนตามช่องทางที่เด็กถนัดด้วยค่ะอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยถ้าพูดเยอะๆหรือว่าเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งเนี่ยค่ะกลุ่มนี้เขาก็จะ แปลว่าเขาฟังเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็อาจจะใช้เรื่องของการฟังช่วยได้อย่างเช่นอัดเสียงให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะฟังบ่อยๆเขาก็จะเก่งขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเด็กกลุ่มที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าทำอะไรเก่งมากเลยสังเกตสังกาของต่างๆได้ดีอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้เขาก็อาจจะเข้าใจการใช้สื่อที่เป็นรูปภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการใช้สื่อร่วมด้วยค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าในเด็กบางคนอาจจะต้องฝึกด้านอื่นๆร่วมด้วยควบคู่กันไปอย่างเช่นการฝึกพูดในกลุ่มเด็กที่ยังสื่อสารได้ไม่ชัดพูดแล้วไม่ปะติดปะต่อกันอย่างเงี้ยค่ะก็มีการฝึกพูดร่วมด้วยหรือว่าการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างเงี้ยค่ะเด็กบางคนมีเรื่องของการเขียนเขียนแล้วบ่นปวดมือบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้ก็ถ้าฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะใช้ในเรื่องของการเขียนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็คือถ้ามีความบกพร่องด้านไหนก็จะฝึกด้านนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ค่อยๆฝึกกันไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะฝึกได้ในระยะเวลาที่ไม่นานนะเพราะว่าเขาเรียนรู้ได้ช้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กๆก็จะไม่อยากเรียนด้วยเหมือนเราเรียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นวิชาที่เราไม่ค่อยชอบค่ะแต่ว่าถ้าเขารู้ว่าเขาจะต้องเรียนแบบเนี้ยทุกๆวันเขาก็จะพอทนได้ในชั่วโมงที่เขาจะต้องฝึก
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ตอนข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขต1ขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันได 8 ขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย 1. ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง
2. การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจ ช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ 3. หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจ และให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด สามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย 4. หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเอง ครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง 5. ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน 6. คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆ และพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวก เพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง 7. เรื่องที่เราไม่สบายใจ เราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ 8. คนที่คิดทำร้ายตนเอง เรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียด กังวลมาก นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย มีอารมณ์เศร้า และคิดทำร้ายตนเอง สามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร 1323 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด-19 กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด-19 ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมงจ้า ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับคุณจตุตาภกาผลค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการนะคะ จากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ค่ะ ที่วันนี้เนี่ยค่ะ เราก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของเด็กเรียนช้าไม่ได้แปลว่าเรียนไม่เก่งนะคะ ก็ช่วงแรกเนี่ยพูดคุยกันไปแล้วบ้างเกี่ยวกับโรคการเรียนรู้บกพร่องคืออะไร แล้วก็ อาการหลักๆเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแล้วก็การดูแลรักษาทำยังไง เดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะค่ะก็การดูแลรักษาเมื่อกี้บอกไป นิดนึงแล้วเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะในเด็กของเราที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้บกพร่องเนี่ยค่ะมักจะมีปัญหาร่วมกับพฤติกรรมหรือว่าปัญหาเรื่องของอารมณ์ตามมาค่ะก็คือเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองเนื่องจากเด็กๆเราอะค่ะต้องอยู่ในการเรียนเนี่ยค่อนข้างนานค่ะวันหนึ่งก็ไปโรงเรียนวันละ6ชั่วโมง7ชั่วโมงเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ในสิ่งที่เขาทำได้ไม่ถนัดหรือว่ายากลำบากเนี่ยค่ะค่อนข้างนานมันเลยทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจหรือว่าเอ๊ะที่ฉันทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็หรือว่าบางเด็กบางคนเนี่ยก็จะโดนเพื่อนๆเนาะล้ออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุณครูที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะมากดดันอย่างเงี้ยค่ะก็จะยิ่งทำให้เด็กๆเกิดความเครียดได้อย่างเงี้ยค่ะเราเลยต้องเกิดการดูแลรักษาในอีกด้านหนึ่งด้วยนอกเหนือจากด้านการเรียนนะคะก็คือเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่การเรียนของเด็กๆเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆเด็กๆเราเก่งหลายๆเรื่องค่ะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยว่าเด็กๆสามารถแก้ปัญหาได้ดีหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยเป็นนักกีฬาเด็กบางคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเช่นเรื่องของการทำกิจกรรมการแสดงออกบนเวทีอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการช่วยเหลืองานบ้านการช่วยเหลืองานคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็เราเลยควรจะต้องไปส่งเสริมในด้านนั้นเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถแบ่งเวลาของตัวเองได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นเงี้ยค่ะก็ให้เขาแบ่งเวลาตั้งแต่เรื่องของการทำงานที่มันควรจะเป็นเรื่องของการวิชาการส่วนหนึ่งที่มันอาจจะน้อยไปหน่อยถ้ากลับหลังจากกลับบ้านแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ให้เขามีเวลาในการทำงานที่เขาชอบหรือว่าสิ่งที่เขาถนัดหรือสิ่งที่เขาทำแล้วมันผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะชัดเจนมากขึ้นเงี้ยค่ะก็จะทำให้เขาเสริมสร้างความมั่นใจหรือว่าการนับถือตัวเอง มากขึ้นรวมไปถึงเขาก็จะสามารถ หาศักยภาพตัวเองได้บ้างว่าในเมื่อฉันเรียนไม่เก่งแล้วเนี่ยฉันจะทำอะไรได้ดีบ้างอย่างเงี้ยค่ะอย่างตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยค่ะก็จะเจอเด็กกลุ่มนี้หลายคนเหมือนกันบางบ้านเขาก็จะ ไม่เข้าใจว่าเด็กๆเนี่ยขี้เกียจหรือเปล่าเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ยคุณครูบอกว่า เด็กๆเรียนช้าจังเลยทำยังไงดีทำไงดีให้เด็กเรียนเก่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรามาตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าเด็กๆก็จะมีโรคการเรียนรู้บกพร่องเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถึงแม้ว่าเด็กๆจะขยันเนี่ยต้องขยันเท่าตัวถึงจะทำได้เกือบเท่าเพื่อนในบางคนหรือบางคนเนี่ยขยันเท่าตัวแล้วก็ยังทำได้ไม่เท่าเพื่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องมาค้นหากันอย่างเงี้ยค่ะว่าแล้วเด็กๆทำอะไรได้ดีบ้างก็จะเจอว่าเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะโอ้ส่วนใหญ่ความสามารถเขาเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กดีเด็กที่ทำกิจกรรมเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเรียนหรือวิชาการเขาไม่ถนัดเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีการว่างั้นการเรียนทำยังไงล่ะให้เขาสามารถ
ค่ะ
เอาตัวรอดได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าเป็นการประคับประคองกันไป ก็แต่ว่าก็จะต้อง แต่ว่าจะต้องช่วยกันค้นหาก่อนค่ะว่าเด็กๆมีเป้าหมายอยากเรียนถึงไหนเด็กบางคนเนี่ยเขาอยากเรียนสูงเหมือนกัน
ค่ะ
อยากเรียนโอ้จนจบม.6 เลยจนจบมหาลัยเลยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าต้องขยันกว่าคนอื่นเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นไหวไหมถ้า คุณจะต้องฝึกเพิ่มนะ คุณจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มนะ ทบทวนเพิ่มเยอะขึ้น เด็กบางคนยอมทนที่จะฝึกเยอะขึ้นเพื่อที่อยากจะเรียนต่อสูงหน่อย แต่เด็กบางคนเนี่ยโอ๊ยไม่เอาละ อยากจะไปสายอื่นมากกว่า ไปสายช่าง ไปสายวิชาชีพเลยอ๋อได้เลย งั้นจะไปตอนไหนล่ะ จะไปตอนจบม.6 หรือจะไปตอนจบม.3 อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจบป.6 แล้วพอละกลับไปทำสวนทำนาที่บ้านมีพื้นที่อยู่ละ ก็ได้ ก็แล้วแต่ชวนเขาวางแผน แล้วก็ให้เขาประคับประคองการเรียนสามารถเรียนจนจบ ตามชั้นเรียนที่บ้านหรือว่าเด็กๆอะค่ะตั้งเป้าหมายกันไว้ค่ะ
ค่ะ
ก็ ตรงส่วนนี้ก็พอเราหาความถนัดของเด็กๆแล้วค่ะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมั่นใจแล้วก็สามารถ เติบโตไปตามวิถีของเขาได้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องดูแลรักษาเหมือนกันก็คือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย เนื่องจาก ในสังคมยุคสมัยนี้ค่ะ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีการทำงานค่อนข้างเยอะ ผู้ปกครองต้องไปทำงานนอกบ้าน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเด็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะทิ้งภาระเรื่องของการเรียนเนี่ยให้คุณครูดูแล ทีนี้คุณครูหนึ่งคนเนี่ยก็จะดูแลเด็กหลายคนเหมือนกัน แล้วก็เด็กๆกลุ่มนี้เราเยอะขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะได้รับการดูแลหรือว่าการส่งเสริมด้านนี้ได้ไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยค่ะ แต่ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยผู้ปกครองก็จะมาเขาเรียกว่ามาทำตามกติกาที่ตกลงกันไว้ เช่นคุณครูสั่งการบ้านมาหนูก็ต้องทำการบ้านเลยสิเงี้ยค่ะ แต่ว่าปรากฏว่า ในหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแทบไม่มีเวลาใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราเองเหมือนกันนะคะว่านานๆทีเราเจอคนนี้ทีอยู่ดีๆเจอหน้าปุ๊บมาสั่งงานยากเราเลย มาสั่งให้เราทำเรื่องที่เราไม่ชอบเงี้ยค่ะ เราก็จะดื้อต่อต้านหรือว่าไม่ค่อยอยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมความสัมพันธ์ในเรื่องนี้กับครอบครัวด้วยเหมือนกัน อาจจะต้องหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านเยอะขึ้น
ค่ะ
หรือว่าให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมหรือแสดงความคิดเห็นสร้างจุดเด่นให้เขาเงี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถทำได้ดีขึ้น แล้วก็จะไปมี จะ ทำให้เรื่องของการเรียนรู้บกพร่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาอีกละค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการดูแลเบื้องต้นที่เด็กๆควรจะต้องได้รับค่ะ
ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้อง มีส่วนสำคัญในการดูแลเช่นกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะว่าแล้วเด็กกลุ่มนี้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับการดูแลหรือว่าได้รับการดูแลเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดผลกระทบตามมาได้เหมือนกันค่ะอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ในหลายๆอันก็คือเรื่องของปัญหาพฤติกรรมอารมณ์เด็กๆอาจจะเกิดความหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพอถูกกดดันมากๆหรือว่าถูกคาดหวังมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดความเครียดหรือว่าแยกตัวหรือว่าปรับตัวต่อสถานการณ์ได้ลำบากเหมือนกันค่ะ รวมไปถึงอาจจะมีปัญหาพฤติกรรมในห้องเรียนด้วยค่ะอย่างเช่น
ค่ะ
ก่อกวนไม่ทำตามคำสั่งหรือว่า มีปัญหาสัมพันธภาพกับเพื่อนๆเงี้ยค่ะหรือว่าขาดโอกาสในการฝึกทักษะด้านอื่นๆเงี้ยค่ะหรือว่า สุดท้ายเนี่ยเด็กๆก็อาจจะถูกออกจากระบบการเรียนก่อนวัยอันควรก็มีค่ะ ทีนี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในถ้าในการดูแลที่ระยะยาวเนี่ยค่ะก็อาจจะเกิดเป็นโรคจิตเวชอื่นๆได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็จะเกิดเรื่องของความเครียดหรือว่าการปรับตัวต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของโรคดื้อต่อต้านได้โรคของซึมเศร้าการฆ่าตัวตายหรือว่าโรควิตกกังวลได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างก็เหมือนตอนแรกเลยค่ะก็อาจจะสังเกตในเรื่องของการเรียนมาก่อนก็ได้อันนี้ในกรณีที่เด็กอยู่ในระบบโรงเรียนแล้วเงี้ยค่ะแต่ถ้าในกลุ่มที่ก่อนจะเข้าโรงเรียนเราดูจากอะไรได้บ้างก็อาจจะสังเกตอาการจากการที่เรื่องของการพูดการสื่อสารเด็กอาจจะมีอาการพูดช้าหรือว่าพูดไม่ชัดตั้งแต่วัยเด็กเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการช้าหรือว่าเรื่องของการประวัติการคลอดที่มีปัญหาเงี้ยค่ะหรือเรามีกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่น ผู้ปกครองเคยรักษาอยู่แล้วเรื่องของปัญหาสมาธิปัญหาเรื่องของตอนเด็กๆก็มีปัญหาด้านการเขียนการอ่านเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะหรือกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องได้รับการดูแลที่เร็วขึ้นถ้าผู้ปกครองรู้สึกสงสัยเนี่ยก็อาจจะส่งให้พบคุณหมอได้ก่อนเลยไม่ต้องรอให้เข้าชั้นเรียนค่ะ
ค่ะ สมมุติว่าเด็กๆเราผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยมีปัญหาทางด้านพัฒนาการด้านนี้แล้วเนี่ยควรทำยังไงคะ
ก็สามารถไป ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคุณหมอได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นโรคอะไรก็หาคุณหมอได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปหรือว่าจะไปที่ศูนย์เฉพาะทางเลยก็ได้อย่างเช่นสถาบันเด็กเนาะหรือว่าโรงพยาบาลสวนปรุงที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยบอกได้เลยว่าปัญหามีอะไรบ้างเดี๋ยวเขาก็จะสามารถส่งไปต่อเรื่องของการบริการในห้องต่างๆอีก
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์เนี่ยที่เชียงใหม่นะแล้วก็มีบริการด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีบริการเรื่องของการตรวจวัดว่าเด็กๆมีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้บกพร่องไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีปัญหาแล้วก็จะมีเรื่องของการเรียนค่ะคุณจะมีคุณครูการศึกษาพิเศษคอยดูแลช่วยเหลืออยู่หรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอารมณ์ปัญหาพฤติกรรมร่วมด้วยก็นักจิตเราๆเนี่ยค่ะก็จะช่วยดูแลด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับโรค การเรียนรู้บกพร่องนะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณจตุตาภกาผลค่ะนักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการนะคะจากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ค่ะที่วันนี้สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบา วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี